อย่างลูกถามหาใคร เออลูกถามว่า
พูดเสียงดังๆไม่มีใครได้ยินเลยลูก
ใหม่พัชรีมา
ใหม่พัชรีอยู่รถตู้
ลูกถาม ประหลาดถามหาใหม่พัชรีบอก
เป็นยังคือมาหาใหม่พัชรี
จะมาขายเฟรนช์ฟราย
จะมาขายเฟรนช์ฟรายเอาขึ้นมาขายให้ใหม่พัชรี ใหม่พัชรีแกมีเงินหรอลูก คิดว่ายังไงทำไมถึงมาขายเฟรนช์ฟรายให้ใหม่พัชรี
เออ
เอาตัวเองคิดยังไงถึงมาหาใหม่พัชรีเจาะจงใหม่พัชรีเลย คิดว่าอะไร ถ้าตอบไม่ได้ไม่เรียกใหม่พัชรีลงมานะเนี่ย เอาแล้วหนูทำไมถึงหนูอยากมาขายเฟรนช์ฟรายให้ใหม่พัชรี ฮะ ฮะ ไม่ได้ยินเลยอยากแกะเล็บยืนโต๊ะ
เห็นมันยากเลยนะ
เฮ้ย อกผายเลยพวก
เด็กไข่
มันก็เลยสิให้
ทำไมถึงอยากทำไมหนูถึงมาขายเฟรนช์ฟรายให้ใหม่พัชรี หนูขายเฟรนช์ฟรายเหรอ มากับใคร
มากับแม่แล้ว
เสียงดังฟังชัด
มาขายกับแม่แล้ว
มาขายกับแม่ ขายยังไงเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายขายยังไง
เด็กไข่มัน
เอาถ้าสมมติว่าตอบไม่ได้ไม่เรียกใหม่พัชรีเนี่ยแกอยู่บนรถ เอาเร็วทำไมขายยังไงเฟรนช์ฟราย
นี่ไงลูกคุยกับคนนู้นเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเรียกลงมาให้เอาเร็วขายยังไงเฟรนช์ฟรายขายกล่องเท่าไหร่ ขายกล่อง20ขายกี่กล่อง ฮะ เนี่ย
เอาราคาก็บ่คือกันเหมือน
20 30ปะนะ
แบบเลย
อาติ ขายต้น30ติ
ไปแล้วลอยนึงจะพะแนวมาส่งอยู่
เอา
อ้าว
ขาย30
แม่กำลังทำอยู่คนละ
อ๋อแม่กำลังทอดอยู่
เออ
แล้วมาถามออเดอร์
ขายยังไงเข้ามาถามออเดอร์อย่างนี้เหรอ เข้ามาถามออเดอร์ว่าใครจะซื้ออย่างนี้เหรอ ขายยังไงนะกล่องเท่าไหร่นะ
30
อ้าวกล่องยังไงกล่องหนึ่งเท่าไหร่2 กล่อง3 กล่อง3 กล่องเท่าไหร่ เอาเนี่ยจะมาขายได้จังใดจะไม่รู้ว่าใหม่พัชรีเขาจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวไปเรียกให้นะแป๊บนึง จะเรียกใหม่พัชรีให้
เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะรอก่อน คนหน้าเขาอยู่ในรถคนสวยเขาอยู่บนรถ
อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ
เออ
อะไรคะ
อำเด็ก
ใหม่พัชรีค่ะ อะไรคะ
หนูมาอะไรบอกใหม่พัชรีแล้ว
หนูมาอะไรคะ มาขายเฟรนช์ฟรายเหรอคะ ขายยังไงคะ กล่องละ30 บาท
หน้าเหมือนคนเมื่อกี้นี่ไหม
กล่องละ30 บาทเหรอคะ นี่อยากขายกี่กล่องอยากให้พี่ใหม่ซื้อกี่กล่องดีคะ3 กล่อง3 กล่องเท่าไหร่คะ
ทำกังวล
ทำกังวล
3 กล่อง100 กล่องละ30สามกล่อง100กล่องละเท่าไหร่ครับ สามกล่องเท่าไหร่ สามกล่อง100โอเคถ้างั้นพี่ใหม่เอาสามกล่องนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ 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 โอเคค่ะ